สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมเครื่อง แม็กนัมนะครับแม็กนัม แปลงแก๊สนะครับ ของผมหลังสองนะครับตอนนี้หลังสองสิบสี่แรง อันนี้ฝั่งนี้ไม่ไม่ใส่ชุดเกียร์นะครับผม ก็ สี่รุ่นเหมือนกันนะครับจะจบ เครื่องนี้ยังไหวนะครับ สิบสี่แรงไม่ใส่ชุดเกียร์ ไฟดีนะครับเครื่องนี้ ซื้อตั้งแต่ซื้อมานะครับเปลี่ยนเปลี่ยนหัวเทียนแค่ครั้งเดียวเองนะครับเครื่องนี้ไฟดีมาก ไฟวิ่งเสถียรนะครับ ยังเร่งเครื่องไม่สุดนะครับ เสียงเครื่องก็จะแรงกว่าเล้านั้นหน่อยนะครับเนื่องจากไม่มี กำลังทดลงนะครับ สิบสี่แรงเหมือนกันนะครับผม แต่เครื่องเขายังไหวนะครับสี่รุ่นจะจบแล้วนะครับสี่รุ่น อันนี้เครื่องของผมนะครับได้มากับพี่หนุ่มเจริญฟาร์มนะครับผม เป็น เอฟ ซี แกตั้งแต่แกทำ YouTube นะครับ จนตอนนี้ ก็ ยัง ชื่นชอบเหมือนเดิมนะครับผม